ทริปนี้เริ่มต้นที่ด่านหนองคาย ข้ามโขงสู่เวียงจันทร์ ชมความสวยงามของประตูชัยสัญลักษณ์แห่งเมือง จากนั้นเดินทางต่อไปเพื่อสักการะพระธาตุหลวง ศูนย์รวมจิตใจของชาวลาว เดินทางต่อไปที่วัดศรีสะเกษ วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง จากนั้นเดินทางลงใต้ไปสู่ท่าแขก ก่อนปิดท้ายด้วยถ้ำปลาเชื่อม ถ้ำเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ ที่เงียบสงบและเรียบง่าย ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปลาวนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวเปียกเส้นแบบต้นตำรับนะคะ เส้นก็จะเป็นแบบนี้ คือเขาบีบเส้นเองเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เส้นสำเร็จรูป ฝ้ายชิมแล้วน้ำซุปนุ่มๆ แล้วก็เล้งต้มจนเปื่อยอร่อยค่ะ ก็มาที่ร้านแสนดีข้าวเปียกอุดรรอบเมืองได้เลยนะคะ กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปด่านพรมแดนหนองคายเลยค่ะ ต้องเอารถไปจอดที่ใกล้ๆพรมแดนก่อนนะคะ มันจะมีที่จอดรถให้เราเลือกสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตอย่าลืมไปทำบัตรผ่านแดนหนองคายก่อนนะคะ ที่สำนักงานหนังสือจังหวัดหนองคายค่ะ ที่จอดรถเขามีบริการสองแถวคันเล็กๆ รับส่งเราฟรีนะคะ ถึงด่านพรมแดนหนองคายเลยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ ให้เราเดินเข้าไปข้างในเพื่อไปซื้อตั๋วรถประจำทางนะคะ แล้วดูหน้าตาฉันสิเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลย ราคาตั๋วแค่คนละ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมาก ตอนนี้เรากำลังจะข้ามประเทศลาวเป็นทางการแล้วนะ ยังไม่ทันไรเลย เงยหน้าขึ้นมาก็มีคนเดินตามติดพี่ภูชวนไปขึ้นรถสองแถวแล้ว แล้วคือใจต้องแข็งขนาดไหนอะคือแบบเราเป็นผู้ประสบภัยในคราบนักท่องเที่ยวไปแล้วอะตอนนี้
บขส ตลาดบขส
นี่เราก็กำลังจะไปไหนนะ
ไปประตูไซ
รถคันนี้ไปลงตลาดเช้านะ ว่าจะขอแลกตังค์ยายแต่ก็เกรงใจอะนะ ตั๋วภาษาลาวเขาจะเรียกว่าปีนะคะ ปีก็ตกคนละ 18,000 กีบนะคะ เรามีเวลาแค่ 3 ชั่วโมงแล้วเราต้องการราคาแค่ 300 นะคะ จากจุดที่บขส.ส่งเราก็คือที่ตลาดเช้านะคะ เดินมาที่ประตูชัยแค่ไม่นานนะคะ ก็ถึงเราสามารถซื้อตั๋วเพื่อขึ้นไปข้างบนได้นะคะ มองขึ้นไปนี่เหมือนได้เห็นประวัติศาสตร์ของลาว ที่ผสมผสานความงดงามของเอเชียและยุโรปเข้าไว้ด้วยกัน
อ๋อแต่ว่าต้องซื้อตั๋ว เท่าไหร่นะ
คนละ30,000ครับ
คนละ
60,000ครับ
60,000เหมือนที่มัน
ครับคุณไทยกับ100
อ๋อ ครับ
ประตูไซนะคะ มีทั้งหมด 7 ชั้นนะคะ แต่ขึ้นได้จริงๆ คือขึ้นได้แค่ 6 ชั้นนะคะ ไม่มีลิฟต์นะคะ ก็เดินขึ้นบันไดวนขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้มีแค่ว่าเราขึ้นไปแล้วขึ้นไปดูวิวอย่างเดียวนะคะ เราก็จะได้อ่านรับความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วยว่าที่ประตูชัยนะคะ เริ่มสร้างเมื่อปี 1957 นะคะ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตอนนั้น ตัวอักษรลาวก็อ่านไม่ยากนะ คล้ายๆภาษาไทยอยู่ค่ะ ขึ้นไปข้างบนวิวก็จะประมาณนี้เลย พอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะคะ ก็เลยถ่ายรูปมาอย่างเดียว ถ่ายรูปเสร็จนะคะ ก็เดินลงไปกะว่าจะหาอะไรกินต่อ ตอนนี้นะเรามืดมนไร้หนทางนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยค่ะ แล้วก็มีทหารคนหนึ่งนะคะ ชี้โพงให้กระรอกอย่างเราค่ะ
ข้างหน้านะครับ เพราะแม่นไฟแดงตรงนี้เนาะ ไปตรงนั้น ที่มันกำลังที่รถ
หรือว่า
จักรยาน
จักรยานเหรอ
มีทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์
สายลมนี่คือชื่อร้าน
ชื่อถนน
อ๋อชื่อถนนเหรอ
ถนนสายลม
เราก็เดินไปตามถนนสายลมตามที่พี่เขาบอกนั่นแหละ แล้วเราก็เจอร้านอาหารร้านหนึ่งที่ขายเกี่ยวกับบะหมี่หมูแดงและอื่นๆ ตอนนั้นคือหิวมากกินอะไรก็ได้ ให้เยอะนะคะ แล้วก็ราคาก็ตกประมาณคนละ100เอง หมวกกันน็อกพร้อม เพราะว่าตอนนี้เราจะไปแว้นมอไซค์กันค่ะ เราเหลือเวลาไม่มากแล้วแค่2ชั่วโมง เพราะนั้นเราก็เลยขอทางร้านมอไซค์ค่ะ ว่าขอเช่าแค่2ชั่วโมงได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ แถมยังลดราคาให้เราอีก เพราะงั้นเราก็โอเคเลย ฝ้ายนะตอนนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อซิมเน็ตมาใช้ที่ลาวนะคะ ก็เลยจะโหลดแผนที่เอาไว้ก่อนที่จะมาที่ลาวนะคะ แล้วก็ดูแผนที่แบบออฟไลน์ทั้งๆที่มันไม่มีเน็ตนั่นแหละ คือ skill การเอาตัวรอดของเราก็พอมีนะคะ พอเคยได้ไปต่างประเทศอยู่บ้างก็เลยพอจะรู้ว่าต้องทำยังไง ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หลังตูดส้มแล้วนะคะเราก็ตามตูดส้มไปเลย
เข้าตามเขาไปเลยปะ
เอ๊ะเพื่อนๆรู้ไหมว่ารถคันนั้นมันคืออะไรอ่ะ ทีนี้เราก็เข้าไปที่พระธาตุหลวง เราก็คิดว่ามันก็คงค่าเข้าพอๆกับประตูไซนั่นแหละ น่าจะคนละ30,000กีบ 2คนก็60,000ก็เท่ากับประมาณ2คน100บาท ก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเดินเข้าไปเลย เพราะว่าถ้ามาเราไม่ได้เข้าก็เหมือนไม่ได้มานะคะ เพื่อนๆจะดูไปพร้อมกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนค่ะ พระธาตุหลวงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สีทองอร่าม สวยงามยิ่งนัก เหมือนเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเวียงจันทร์ด้วยเหมือนกันค่ะ ได้ว่ากันว่านะคะ การก่อสร้างวัดพระธาตุหลวงนะคะ อายุราวๆ 1,000 ปีพอๆกับพระธาตุพนมเลยค่ะ รูปแบบการสร้างดูเหมือนจะคล้ายๆกันอยู่นะคะ ไหนๆก็มาแล้วเราขอถ่ายรูปกันคนละรูป2รูปนะคะ ที่สุดท้ายที่เราจะไปในวันนี้คือวัดศรีสะเกษนะคะ เราก็ผ่านพระราชวังด้วยนะคะ คือทำเนียบประธานาธิบดีลาว ซึ่งยังไม่เปิดให้เข้าชม ณตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเข้าไปแล้ววัดจะยังเปิดอยู่ไหมคะ เพราะว่ามันเขียนใน Google ว่ามันปิดแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเดินเข้าไปอยากจะชมความงามภายนอก ชื่อมันเหมือนวัดบ้านเรามากแล้วสไตล์การก่อสร้างวัดแล้วก็การตกแต่งก็คล้ายๆกับเชียงใหม่บ้านเรามากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืน กลับไปยังที่จุดจอดรถบขส.เพื่อจะนั่งรถกลับ
50,000 50,000ไม่ใช่ครับ แลกเงิน มีไหม ไม่มีเลย แสน อ๋อ 5,000แลกใครได้
ซื้ออะไรสักอย่างไหมจะได้แลกได้
อ๋อเหรอเออ เออเออเออใช่ใช่ใช่
นี่มา
เอายัดไส้ไหม
อ๋อยัดไส้เหรอครับ
เอาเปล่าๆก็มีอยากได้อะไร
ฟัง ได้เบียร์หวะ
เบียร์ก็มีนะพี่ นี่ไงนี่ไง
แพ็คเท่าไหร่
120 บาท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 
จ้า
หาเงินถึกให้
มาเบิ่งไหม
เงินลาวก็ได้แม่ทอนให้เอามาใบหนึ่งยังได้ทอน
อ่า ครับอันนี้
เออมีทอนอยู่
จะ
อันนี้ไอ้ซื้อหนัง
น่าจะ
ซื้อเบียร์
แลกให้เพิ่นก่อนเออแลกก่อน
แลก ครับ 50,000
โอ้ยแม่
ได้
แลกเงินเราบอกรถบ่ยะ
ค่ารถอีพอเท่าไหร่ เอาไป52ใบให้เราก็ได้เพราะว่าค่า50ค่ารถ
เอาให้เขาครึ่งหนึ่ง
ครับ
แสนทั้งหมด
50,000พี่
50,000ให้เขาทอนให้ เออคืน
อ๋อครับ
อ่าจะกลับแล้วเหรอหรือยังไม่กลับ
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว เอาของฝากไหม เหล้าเบียร์
มาซื้ออยู่ที่ลูก
เอาแค่เบียร์
แค่เบียร์
เอาแค่เบียร์
<laughs> เอาแค่เบียร์
เอาจักแพ็ค
มันได้
เขาให้หิ้วคนละแพ็ค
เขาให้หิ้วคนละแพ็ค
เหรอ เอาสองแพ็คไปเลย
สองแพ็คเลย
เออสองแพ็คไปเลยไปฝากลูกน้อง
สาวน้อยแจ่มจันทร์ แข่งข้าว โอ้แข่งข้าว เราเข้าเพื่อนหนูแล้ว
พอแล้วหรอ
พอครับ
คนละแพ็ค
ขนมปังเอาไหม
อ๋ออ๋อแพ็คเล็กเหรออ๋อถึงว่าทำไม120
อ้าวทำไมอ่ะ
แพ็คใหญ่มัน 130,000แพ็คใหญ่ก็มี
นึก 130,000นี่มันเท่าไหร่อ่ะ
แพ็คใหญ่ 180 180 บาทก็ได้อยู่สะพานขาย250นะ
เขาให้
เอาแพ็คใหญ่บ่
อ่าเราเขาให้เอาเข้าไหมล่ะ
อันนี้ให้ได้แพ็คเดียว
อ๋อเหรองั้นเอานี่
ให้คนละแพ็คคือกันลูกเอาใหญ่แพ็คหนึ่งน้อยแพ็คหนึ่งจ้ะ
อ๋อ อ๋อก็คือ
เนาะ
อันนี้ไม่โกหกหรอกพูดความจริง
เขาให้อันนี้แค่หนึ่งอันนี้แค่หนึ่งอย่างนี้เหรอสอง
แน่น
บอกคนละอันได้คนละแพ็คแพ็
ได้คนละแพ็ค
อ๋อได้คนละแพ็คเหมือนกัน
คใหญ่
เท่านั้น
ไอซื้อแพ็คใหญ่ก็ได้แพ็คน้อยก็ได้ตามใจไอ
อ๋อ
ยะเก่านี่แพ็คหนึ่งอันนี้แพ็คหนึ่งเนาะ
อ่าได้ได้
เอาอย่างละแพ็ค เอาตัวนั้นออกเอาตัวนี้ใส่
เอาใส่บอลตัวนี้ให้เรา พัน
250,000 200,000 อันนี้ล้านปะเนี่ย
200,000
ฮะใบละแสน
ไม่เป็นไรทีนี้ใช้จ่ายได้หมด
ไม่
ล้านหมาละวานะ
ไม่ใช่ใบล้าน ไม่
บอมันขี้เลบ่ะแม่นบ่ะจะว่าจังไหน
ไม่ใช่
ละวาล้านหมา
ล้านหรือเปล่าไม่ใช่ล้าน
บ่เป็นล้านแสน
เอาแสนใช่ไหม
โมมันนี่บอกอย่างเธอ
ไม่เป็นไรอันนี้ได้พออยู่
ฮะ
เอาเท่านี้ก็ได้เอาลดให้ลดให้เด้อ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 เบิ่งกล้องเด้อ
อ่าโอเคครับ
กล้องเบิ่งน้ำกันเด้อ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้หมื่น
อันนั้น20 บาท
ยังอีกหน่อยหนึ่งฮอด20
20 บาท
บาท
อันนี้แถมเด้อนี่น่ะพิเศษค่ะไอซื้อซอย
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ้าวแล้วเวลาจ่ายค่ารถอ่ะ
จ่ายค่ารถ
โคยังเธอตัวนี้มันยังสวดผงอยู่
จ่ายเป็นเงินบาทไง จ่ายเป็นเงินบาทได้
ผงยังสวดผง
ครับ
มาทำคอสิ
อันนั้นแถม
เหลือไหมนี่
อันนี้กินคำใหญ่ๆแล้วเริ่มแห้งแซ่บ
เอ้าตังค์หมด
เดี๋ยวพอไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเหลือแค่
พอค่ารถ
หมื่นเดียว
ไอ้ซื้ออย่างอยู่นี่โอนได้เด้อโอนไทยลาวไทยลาวได้
อ๋อครับ
อันนี้แถมให้เด้อ
ไปซิมเบิง
อ่า
จ้ะ
มาแล้ว
ขอบขอบใจ
สิกลับแล้วหวะ
ครับ
กลับแล้วค่ะ
ซื้อปี้แล้วหวะ
ยังไม่ได้ปี้เลย
ยังค่ะเดี๋ยวกำลังจะไป
ยังไม่ได้ซื้อปี้
เพราะงั้นเขาจะสิเบิร์ดปิดแล้วหวะแม่
6 โมงรถออกไปซื้อไหมลูก
อ๋อครับขอบคุณครับ
ก็ถึงเวลากลับฝั่งไทยนะ เราก็นั่งรถผขส.กลับ นั่งไปมองไประหว่างทางพระอาทิตย์ตกดินก็ท้องฟ้ากำลังจะค่ำมืดแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะ แจ่วฮ้อนมิตรภักดี แจ่วฮ้อนขึ้นชื่อของคนอุดรธานี กินไปฟังเพลงไปนะคะ รีแลกซ์ไปอีกแบบนึง น้ำซุปเขาจะแตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีเมนูแซ่บๆอย่างอื่นอย่างส้มตำ ตำยำต่างๆด้วยนะคะ แวะกันมาได้ค่ะ ข้ามมาเช้าของอีกวันค่ะ เรามากินข้าวเช้ากันที่ร้านกาแฟ อยู่ใกล้กับท่าเรือนครพนม ซึ่งร้านอาหารนี้ยังมีอาหารอร่อยๆให้เราทานมากมาย รวมถึงเค้กชากาแฟอีกด้วย และร้านนี้ยังตกแต่งอย่างสวยงามและน่าถ่ายรูปมากด้วย จุดนี้เป็นจุดที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องถ่ายรูปแชะสักรูปสองรูปค่ะ ตรงนั้นก็ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยทีเดียว ท่าเทียบเรือนี้ยังเป็นจุดล่องเรือชมวิวแม่น้ำโขง และยังเป็นด่านพรมแดนข้ามไปสปป.ลาวไปยังท่าแขก ค่าเรือ 60 บาทต่อคน และค่าเหยียบแผ่นดิน 50 บาทต่อคน คนที่ไม่มีพาสปอร์ตอย่าลืมไปทำหนังสือผ่านแดนด้วยนะคะ ทำใกล้ๆกับท่าเรือค่ะ ก่อนที่จะข้ามฝั่งมาก็ต้องทำเอกสารอะไรให้เรียบร้อยก่อนข้ามมานะคะ ที่นี่คือเดินสะดวกมากค่ะ ออกไปปุ๊บก็คือเลี้ยวซ้ายไปก็เจอร้านมอเตอร์ไซค์เลย
เออแล้วเขาไปเช่ามอไซค์ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนั้นเช่ามอไซค์วันละ 250 บาทค่ะ เราก็ได้สอบถามเส้นทางจากคุณลุงนะคะ แล้วคุณลุงก็ได้อธิบาย
ครับค่าไฟแถวนี้
ชี้ว่าเราจะต้องวิ่งไปทางไหนทางไหนบ้างค่ะ เพื่อให้เรารู้ตำแหน่ง
ตอนนี้เราอยู่ตรง
ที่เราจะไป พร้อมแล้วก็ไปแว้นกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราคิดว่าจะไปตอนนั้นคือท่าฝรั่ง
ฉันหน้าเหมือนสัตว์ชนิดไหน มุมนี้ให้ฟรีแบบแฮมสเตอร์ แก้มดูป่องนิ่งๆน่ารัก
ขอแซวตัวเองนิดนึงแล้วไปต่อค่ะ ปรากฏว่าเราหาไม่เจอเลยค่ะท่าฝรั่ง เราก็เลยเปลี่ยนเส้นทางใหม่เป็นถ้ำปลาเชื่อมแทน ตอนนี้ก็ได้แต่มองวิวข้างทางเลยล่ะค่ะ เหมือนเราจะเจอถ้ำปลาเชื่อมแล้วล่ะค่ะ
จุดขาย
จุดขายอะไร
ขายปิ้ง
<laughs> ขายตั๋วไม่ใช่เหรอ นี่ไง
ปิ้ง
อ๋อ
สบายดี
สบายดีสอง
ค่าเข้าคนละ 150,000 กีบตกคนละ 200 นิดๆ รวมค่าไกด์ด้วยค่ะ
นู่นเลยอะ
ถ้ำปลาเชื่อมนะคะ ถือเป็นอันซีนของเมืองท่าแขกที่ต้องมาเลย ภายในก็จะเป็นโถงถ้ำมีหินงอกหินย้อยนะคะ
มันเป็นไกด์หรือเปล่า อ๋อ บอกเล่าเรื่องราวด้วยนะ ไฟมานี่ไกด์
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟัง
อ๋อค่ะ
ครับ
จุดบริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็นปากถ้ำของพญานาค
อ๋อ
เขาจะเชื่อกันว่า จุดนี้มันจะเป็นทางเข้าถ้ำของพญานาค
อ๋อครับ
ถ้ำนี้ความลึกเข้าไปในถ้ำประมาณ100 เมตร เดี๋ยวในอนาคตต่อไปเขายังจะทำสะพานให้เราเข้าไปดูหินงอกหินย้อยข้างในค่ะ
เข้าไปนะอ๋อ อ๋อครับ
อันนั้นก็จะเป็นเศียรของพญานาคเลย
อ๋อ
เป็นทางตันเลย
มัน หมอทางตันใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นหินน้ำเกาะที่คล้ายๆปะการัง เพราะว่าถ้ำนี้มันมีหินหลายชนิด
อ๋อ
มันมีทั้งหินงอกหินย้อย หินน้ำเกาะแบบนี้ แล้วก็หินน้ำไหล ถ้าเป็นหินน้ำไหลมันจะเป็นกีบแบบนี้
อ๋อครับ อืม
หินน้ำไหลมันจะเป็นกีบ เรามาถึงจุดบริเวณนี้เขาจะเชื่อว่าบริเวณนี้จะเป็นวังของเทวดา เสานี้ก็จะเป็นเสาเทียนเทวดาที่ต่อจากเมืองมนุษย์ขึ้นไปเมืองสวรรค์
อืม
เพราะว่ามันจะมีจุดเชื่อมต่อกันอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
จุดนี้ก็จะเป็นใจกลางของถ้ำปลาเสื่อม
ครับ
ถือว่าเรามาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ตรงนั้นเราก็สามารถเข้าไปบูชาขอพรได้
อา
อันนี้มันขึ้นตามความเชื่อแล้วก็จินตนาการเราด้วย
อ๋อครับ ไหว้ไหม
อืม
ตรงนี้เขาบอกว่าไหว้ได้
อ๋อ
บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนป่าหิมพานต์
อืม
ทางฝั่งนี้ก็เช่นกัน
ตกลงมา
เสาค้ำถ้ำของ ปู่ศรีสุทโธ ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าถ้ำปลาเชื่อมจะยังมีนักท่องเที่ยวมาไม่เยอะมากนัก และท่าแขกยังไม่ได้จัดเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของลาว แต่ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากเมืองหลักของลาว
สภาพ หลังจาก นั่งมอไซค์ ผ่านรถบรรทุก10 ล้อหลายๆคัน
ขอจบคลิปเที่ยวลาวไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบคลิป ขอกดใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ